สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวกระจายมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราใช้ริบบิ้นเบอร์ 2ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีบานเย็น 2 เส้น ใช้สีขาว 2 เส้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วปลายริบบิ้นจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราใช้ความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะเนี่ยค่ะ 30 เซนติเมตรนะคะ 1 ไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็นำ4เส้นนะคะมาประกบกัน แล้วพับลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เอาปลายริบบิ้นทั้งสองด้านมาประกบกัน พับลงไปค่ะ ความยาวจะอยู่ที่กึ่งกลางของเส้นหรือ 15 เซนติเมตรค่ะ วางลงไปเลยนะคะ จับเส้นที่1ค่ะ จับตรงกลางมาเป็นฐานนะคะ เส้นที่2ค่ะ จับตรงรอยพับ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เนี่ยค่ะ กางเข้าไปค่ะ รวบเข้าไปเลยนะคะ ต่อมาเส้นที่4ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านมาแล้วดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ แต่ละมุมจะมีทั้งหมด2เส้นนะคะ เราเอาเส้นด้านบนพับลงมานะคะ ด้านล่าง เส้นด้านบนจากทางขวามือพับมาทางซ้าย เส้นด้านบนจากข้างล่างเราก็พับขึ้นด้านบนค่ะ เส้นด้านบนจากทางซ้ายค่ะ พับมาทางขวาค่ะ สอดผ่านสีขาวมาก่อนค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้าน ไม่พลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวลืมขั้นตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือก็คือเส้นนี้หรือเส้นที่สั้นกว่าค่ะ เราพับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเรานะคะชี้มาทางซ้าย เรานำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นจับตรงปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางซ้ายค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางซ้าย เรานำปลายริบบิ้นนะคะ กลับมานะคะทางขวามือ เสร็จแล้วนะคะ พับ เส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นที่เราทำค่ะ คือเส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกมาดึงออกมานะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย นำปลายริบบิ้นนะคะ กลับมานะคะทางขวา พับเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นหันมาทางซ้าย นำปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้มาทางซ้ายนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ หรือว่าใต้ล่างเส้นสีบานเย็นนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เส้นที่เราทำให้หันไปทางซ้ายมือค่ะ เส้นสีบานเย็นเอาสีขาวหลบมา พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ หันมาทางซ้ายนะคะ จับเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ หรือว่าใต้ล่างเส้นสีบานเย็นนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นหันมาทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นที่เราทำค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมานะคะ ทางขวา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาว ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายนะคะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมานะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นที่เราทำ หรือว่าใต้ล่างเส้นสีขาวนะคะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมา เส้นที่เราจะทำค่ะ คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดให้ชิดสนิทอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อกี้แม่เหมียวนะคะทำที่ความยาวนะคะ 30 เซนติเมตร เพื่อนๆอาจจะเหลือประมาณ 28 29 ก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็เอามือดันส่วนปลายริบบิ้นนะคะ ที่มันเราตัดเหลือเมื่อกี้นะคะ เอามือยัดๆเข้าไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ